ย
ตัวนี้มันสิตายแล้ว
ดูนะ โอ้โหห้าสิบตัวอ่ะบ่ต่ำกว่านี้อ่ะ
หลาย
โอ้ย
นี่อีก
แม่นเนาะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะรอบสายของวันนี้ เป็นแนวใดคะอู้ย อันนี้ปลาอย่างน้อนี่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  อืมมันจะมีหนวดเด้อปลานี่ ปลากระเดิดตัวปลากระเดิด อ๋อนะคะทุกคนค่ะดูค่ะ
ในผู้ทางเข้า
รอบสายอีกของมือนี่นะแม่
เด็กไล่ละ
อ่านี่นะนี่นะปิ้งอ่ะโอ้ยเกลือปิ้งนะ
อืม
คักขนาดเลยค่ะมองหอยเชอรี่ก็มีเนาะ กินข้าวดีดี
ในนั้นเก็บหอย
อันนี้ยัง กระปูโอ้ยกระปูก็มีบัดนี้ทุกคนค่ะ
เอาแล้วจะตั้งใช่ไหม
หอยอะค่ะ
เก็บไปทิ้งหอยนะ
หอยนี่บ่ได้ค่ะตัวลายเลยค่ะเบิ่งนี่ กินบ่หวาดบ่ไหวละอัดแข่งเกอ
จะไปตัวร่างที่
ตัวลายมันกัดกกเข่าไหม อืม เป็นยังไงทุกคน สายๆของมือนี่นะแม่
อืม
อัน บ่ได้ลงไปถ่ายคุณยายเพิ่นลงไปผู้เดียวค่ะ อันช่วงสายนี่นะพอดีเอาลูกนอนเว้นแหม ทุกคนขาเบิ่งนี่เบิ่งนี่
เละ
อืมอืมไม่ได้ค่ะนะ
ทุกคนดูส
เพราะว่าเพราะว่า
ิ ปลาเล็กปลาน้อยนี่
ปอ
อ๋อเอาเป็นปิ้งเลย
แคลเซียมเยอะมากเลยนะคะ
ไหนไหนเสก
เออค่ะ
อืม
ไอ้เพื่อยายอื้อมึงนะอีดหล่นนะ
ยืดเขาแจ้งจะมาให้ดิ
อืม
อันทุ่มห้างอี
เป็น
มันไปสดทำไมได้มาให้
นี่นี่ทุกคนปลาอันนี้นี่ไหมมันงามงามเลยมันสีเรื่องแสงไหมในความรู้สึกของเรา
ปะ รถไฟ อันนี้ระดับกัน
นี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต้องก็ นวดเออ
ฮะ
นี่ค่ะทุกคน
อันนวด
มันมีจุด
มาแล้วเรามา
สลอม
คือคือปลาตอง
ตักประเดะแล้วอ๋อเอาละ
เลย
นี่เนาะ
เจีย
มันมีหนวดค่ะ
ตกคราวไหนล็อกเจือ
สวยงาม
เดี๋ยวมามาใหม่นะคะ
ก็เรือมกเลยสิเฮ็ดปลาแดกเด้อค่ะบัดนี้ทุกคนค่ะสิเฮ็ดปลาแดกไว้กิน หลายแหละ พี่น้องก็มาเอา
อะไรก็ไม่อยากอะไรก็ไม่อยากชูละเกือบอะไร
นะคะ ดีแต่ปีนี้มันเป็นแปดสองหนนะนะฝนก็สิแบบมาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆปลาขอนใจหน้าก็เลยสิบ่ค่อยหลาย สุปีหันโอ้ยแรง เอาปลาใจหน้านี่ ปีนี้คือจังฝนส่งมาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆได้เอาปลาใจหน้าอยู่บ่กี่เทื่อนะคะ ปลาอันปลาเข็งหมดเลยโอ้ปลาปลาเข็งตัวนี้ใหญ่ขนาดเลย โอ้ปู พ่อแม่ปลาเข็งได้ตัวนี้ ปลา โอ้คันแม่นเฮือนไกลก็มาเอาเด้อนี่ เอฟ ซี ทั้งหลาย เอาปลาไปปิ้งกินเด้อ ปิ้งโรยเกลือพุ่นน่ะกล้องบ่โฟกัสบ่โฟกัสแต่แขนเสื้อบ่อืมโอ้อุ๊ยปลาเข็งปักมือ